สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาสูตรนี้ครับมาให้ท่านดูอีกงวดหนึ่ง มีใครลืมสูตรนี้ไปหรือยังครับที่ผมบอกว่าให้เอาใบตรวจลอตเตอรี่ มาสลับเลขกัน งวดนี้ผมก็คำนวณแล้วแต่ผมไม่ได้ลง พอไปลงแต่สูตร2สูตร3สูตรก็จะมีสูตรใหม่ที่ลงแต่สูตรเก่าสูตรนี้ ที่ผมบอกไปแล้วงวดที่ผ่านมาที่เขาออก70051นั้น เลขมันไม่ออก แต่ว่ามันมี70แค่นั้นเองมีแค่7กับ0แล้วก็77ตรงนี้ เพราะว่าเลขนี้ก็จะได้2คู่งวดก่อนให้80 89ไม่เข้าพอไม่เข้าก็ไม่มีใคร อยากดู แล้วทีนี้งวดนี้ผมก็คำนวณทิ้งไว้ ผมจะให้ท่านดูครับ เนี่ย เราเอาเลขมาสลับกันเนี่ย570แล้วก็580ดูดิครับ เลขเข้านะครับ แล้วข้างล่างนี่ผมบอกว่ามีหลัก10ล่างอยู่ตัวหนึ่งปกติเขาจะมาหลัก10ล่างนะแต่งวดที่ผ่านมาเขาก็หลุด เขาหลุดแล้วตรงนี้ก็หลุด พอหลุดงวดหนึ่งงวดที่2ผมจะให้ท่านดู ดูดิครับ เพราะว่าเลขออกไปที่377 2ตัวล่างออก50เนี่ยครับมีแค่เลขแค่2คู่เอง เข้า50เนี่ยครับ ได้50กับ55นี่เข้าไปตรงนี้ครับ50เลขถ้ามันหลุดงวดหนึ่งนะผมอยากให้ท่านตาม อันนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับเราก็แค่ไปซื้อใบตรวจมาเราก็รอมาตรวจลอตเตอรี่เราอยู่แล้ว ท่านก็เอาเลขสลับกันแบบนี้ครับ เอาเลขข้ามเลขแบบนี้เริ่มจากตรงนี้ก่อนครับ เริ่มจาก หลักหมื่นก่อนครับมาหลักหมื่นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เอาหลักแสนหลักพัน หลักสิบ เท่ากับว่า570แล้วก็580เนี่ยครับ เนี่ย แล้วท่านก็จับตรงนี้เริ่มจาก55ตรงนี้ นี่ผมบอกท่านอยู่ ให้เริ่มจาก55ตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้แค่นั้นเองครับมีเลขอยู่2ชุด เข้าตรงๆมาเลยครับ50แล้วข้างล่างนี่ผมบอกมีหลัก10ล่างอยู่ตัวหนึ่งงวดนี้ก็มาอีก เนี่ยครับมาทั้ง5ทั้ง0เลย ท่านอย่าลืมนะครับถ้าท่านมีใบตรวจท่านไปเอามาทำแบบนี้ครับ แล้วท่านก็จะได้ตัวเลขเป็นแนวทางไปการเสี่ยง ซื้อหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ครับไม่แน่ครับ อาจจะได้2ตัวล่างหรือไม่ก็ได้2ตัวบนถ้าเราไปเล่นบนล่างแล้วก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้มันไม่แน่ครับเลข ในนี้นึกจะออกอะไรก็ออกครับท่านอย่าไปหาแต่เลขดีๆดังๆมันไม่ค่อยออกครับเนี่ยไม่ต้องทำอะไรครับเอาไปตรวจมาแค่นั้นเองแล้วก็มาสลับเลข แล้วก็จับคู่แค่นี้เองครับ อย่าลืมนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาบอกข่าวทุกท่านแค่นี้ครับว่าเลขมันเข้าแล้ว หลุดมางวดเดียว งวดนี้ก็เข้า เสียดายจริงๆครับสำหรับสูตรนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม ก็เอาไปเป็นแนวทางได้ครับสำหรับสูตรนี้ ไม่เยอะครับแค่2ชุดเอง พอได้ลุ้น ขอบคุณครับ